สวัสดีครับ คงจำหน้ากันได้อยู่นะครับ ผมคุณเล้งนะครับ วันนี้นะครับเราจะมาพบกับอีกหนึ่งปัญหานะครับสำหรับ คนที่ใช้รถ Altis นะครับ ตามผมมาเลยครับ ปัญหาส่วนใหญ่นะครับ ตอนนี้มันจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับกระจกนะครับ สมมุติว่าเราไปห้างนะครับ เปิดกระจกหน้าปัดจอดรถ แล้ว ปิดกระจก ตายละกระจกไม่ขึ้น ซึ่งปัญหาเนี้ยครับ ส่วนใหญ่จะเจอกันนะครับ ลองพยายามกด ขึ้นแล้วก็หยุด เปิดไม่ได้ ตายละแฟนเราก็นัดไว้ด้วย โทรมาเร่งจังเลยนะครับทำไงดี ต้องนั่งรออยู่ในรถครับ จนกระจกมันค่อยๆกระดึบกระดึบกระดึบขึ้นมาได้นะครับ ซึ่งปัญหาเนี้ยถ้าคนที่ไปเที่ยวห้างคงไม่เป็นไรครับ เคลียร์กับแฟนได้ แต่ ในกรณีกำลังขับรถอยู่ รับบัตรทางด่วน แล้วฝนตก ตายแล้วปิดไม่ได้ สรุปเปียกหมดครับ ซึ่งปัญหาเนี้ยนะครับ เรามีวิธีทดสอบง่ายๆนะครับ ดูว่ามอเตอร์กระจกรถของเราเนี่ย ใกล้จะเสียหรือยังนะครับ หรือว่าจะเสียแล้ว โดยการกดออโต้ครับ ขึ้นให้สุด ถ้าเป็นอย่างนี้นะครับ เสียแล้ว มอเตอร์มันเขาเรียกมอเตอร์มันน็อก แต่ทางอู่ก็สามารถซ่อมได้ครับ ที่อู่คุณเล้งนะครับ ลอง test นะครับสำหรับผู้ที่ยังไม่มีอาการกดขึ้น ให้สุดนะครับ เป็นออโต้ แล้วกดลง ถ้าทำงี้ได้ครบ 10 ครั้งนะครับ ถือว่ามอเตอร์กระจกผ่าน ว่างๆลองไป test ดูกันนะครับ แต่ถ้าเป็นอย่างนี้ใช้ไม่ได้ ซึ่งปัญหาเนี้ยปัญหาเด็กๆครับ ที่อู่แก้มาเป็นเวลานานนะครับ แก้ไปหลายคันมาก ถ้าใครมีปัญหาอย่างนี้นะครับ อย่าลืมนะครับ อู่คุณเล้ง 081-755-3489 ครับ อย่าลืมหน้ากันนะครับ